นวดกันอยู่ ปีนี้จะเต็มตรงนี้ เดินกลับบ้านเลยแวะนิดนึงตามทางจ้ะ ของแถม ของแถม แถมให้เนาะ หนูอันทำไป โอ้โห ทุกคนเหยียบแตกเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ จ้ะ จ้ะ ให้ปู่นั่งเก็บจ้ะ ช่วยกันเก็บสองเฒ่า เหยียบแตกหมด โอ้ย สวยพี่น้อง อันขาใหญ่ๆ ก็เหยียบแตกกันหมดเลย โอ้โห พี่น้อง คนมาหาก่อนก็ไม่เห็นเลยเนาะ ไม่เห็นเหยียบแตกหมด โอ้ย ตักกัน ตักให้แกจ้ะ ดึงให้แก
Oh, det er mer.
มัน vanskelig for ทำ โอ้ย อะไรทำ สวัสดีจ้า มาเจอกันคลิปสองกับย่าดาวนอร์เวย์มันจ้ะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดคลิปที่สองต่อกันจ้ะ กำลังสนุกเนาะ เนี่ย ออกมาจากป่านู่นแล้วจ้ะ ลุกๆ ย่าออกมาแล้วจ้ะ พากันออกมาหาทั้งเดินเดินแหละ มืดตา มาได้สองดอกแล้วจ้ะ โอ้ย ก้มก็ไม่ได้ แลเห็นแวบๆ อยู่ใต้ไม้ ใต้ไม้ เห็นไหม หายาก ปีนี้มีน้อยมากเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เยอะจ้ะ ทุกปีนี่จะเต็มตรงนี้ เห็ดหนังไก่ ที่ย่าเคยเก็บทุกปีตรงนี้ แต่ปีนี้มันจะดอกน้อยๆ นิดเดียว ก็เล็มออกคือเก่าเนาะ น้อยหลายขนาดนั้น ตอนมาก็ยายอิ๋วมันยังไม่ขึ้น นี่เห็นหญ้าไม่ใช่ไม่ขึ้นมั้ง สงสัยหญ้ายังไม่หยุดมากกว่านั้นนะ เห็นแค่นี้เอง มันหญ้ามันบังก็ไม่รู้ เดี๋ยวเลยหายก่อนจะเห็นได้ถ่ายดูนิดนึงตรงนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็ข้ามทางน้อย ทางก็เดินวิ่งก็วิ่งออกกำลังกายมาแหละ เข้ามาอีกป่านี่ ป่าเดียวกันแต่คนละฟากทางเฉยๆ ตรงก่อนตรงนี้ก็เป็นปืด แต่ปีนี้ดูตรงพี่น้องเอ้ย ก็พอได้เล็ม คนเขารู้จักหลาย บางทีมันก็ขึ้นอยู่จ้ะ แต่คนรู้จักหลายเขาก็เก็บไป มาเก็บ เนี่ยตาเขาเราก็ได้เนาะ อันนี้ดอกน้อยมันเอาได้ไหม เอาไม่ได้จ้ะ โอ้ เขาเอาได้ แตกจ่อย เอาไม่ได้จ่อย <laughs> แตกจ้ะ หาไปเรื่อยๆ กันตรงนี้ มันไม่เคยขึ้นเป็นปืดตรงนี้ นี่จ้ะ ย่าก็เลยเห็นมาแวบๆ นี่ โอ้ โอ้ เห็นดอกนี่ นี่เห็นดอกนี่จ้ะ จะเหยียบหมู่นี่ซะแล้ว นี่ นี่ พี่น้อง <laughs> เห็นดอกนั่นก็จะเหยียบเอาดอกนี่ นี่จ้ะพี่น้อง มันระวังย่าแกนะแก เห็นทั้งบนนี่ ตอนแรกก็แท้เห็นดอกโน้นจ้ะ พอคุณตาจิมาก็จะเหยียบเอาดอกหมู่นี่เดี๋ยวนี้ นี่แหละจ้ะ การหาเห็ด นี่แหละคือการหาเห็ด เสียงฝรั่งกันเดินคุยโทรศัพท์มา ย่าก็เก็บเห็ดตรงนี้เนาะ ฝรั่งก็คุยโทรศัพท์ ย่าก็เก็บเห็ด ไอ้ยา ฝรั่งเดิน ว่าย่าดาวปูเก็บเห็ดมันปูนะ ไม่ใช่ ฉันเก็บเห็ดหนังไก่พี่นาง <laughs> ไม่ใช่เห็ดมันปูดอก <laughs> นางเดินมาคุยกับผู้บ่าว ย่าก็เก็บเห็ดตรงนี้เนาะ ไป นี่จ้ะ เห็ดพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ <laughs> หนูอันทำไป โอ้โห นี่ ไว้พุกแกดา ไปเถอะวะ เข้ามา นี่ หนูอันทำไป โอ้โห ทุกคนเหยียบแตกเลยพี่น้องเอ้ย หุ่นน่ะ นี่จ้ะ จ้ะ ให้คุณปู่นั่งเก็บจ้ะ ช่วยกันเก็บสองเฒ่า ก็เหยียบแตกหมด ให้คุณปู่ตัด โอ้ย เสือพี่น้อง อันนี้ขาใหญ่ๆ ก็เหยียบแตกกันหมดเลย โอ้ย พี่น้อง คนมาหาก่อนก็ไม่เห็นน่ะเนาะ ไม่เห็นเหยียบแตกหมด พวกยามาเหยียบแต่น้อยๆ อยู่นี่ <laughs> นี่อีกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนี่ให้คุณปู่ตัดตรงนี้ก่อนจ้ะ วางไว้ โอ้ย ตักกัน ตัดให้แกจ้ะ ดึงให้แก
Å, det var mer enn jeg.
<laughs> มัน vanskelig for ทำ โอ้ย อะไรทำไปแล้ว นี่ก็เลยโดนเหยียบพี่น้อง โอ้ย หนูอันทำไปอัดเลยไปเถอะฟ้า ดอกสวยๆ พร้อมพี่น้อง เหยียบหมดเลย โอ้ย แตกหมดเลยพี่น้อง ตาย เสียดาย เสียดาย เสียดายซะ คัดเอา นี่เถอะพี่น้อง เขามาเหยียบ เขามาหา เขาไม่เห็นมันอยู่ใต้หญ้าดิเนาะ เหยียบตอนใหญ่แล้วนี่ ไม่ใช่เหยียบตอนน้อย นี่จ้ะ ดอกก็ยังน้อยๆ ก็มี ฮะ อายา <laughs> Piggsopp. <laughs> ฝรั่งถามว่าเธอหาอะไร เก็บอะไร บอกเก็บเห็ดหนังไก่ จ้ะ ดูกลุ่มนี้เด้อจ้ะ ไปนู่นจ้ะ แล้วก็ไปนู่น ระยะออกมากันเนาะ นู่นนู่นนู่น เอา นี่จ้ะ ดึงออกมางี้ แตกหมด มันอยู่ใต้ไม้ เอาไม่ได้จ้ะ ต้องกวดอย่างงี้ ต้องกวดอย่างงี้ นี่ อันก่อนนี่ก็ดูจะเอาได้ไหม มีดตัดเอาเนาะ ปากกาอยู่ไหน อันนี้ย่าจะเอามีดขวดเอาจ้ะ มีดปาดเอา อยู่ใต้หญ้าซะละ ใต้ไม้แล้วเกิดแล้วก็ขาเนี่ย ปกติเห็นมากับเพื่อนคนนึงไป ตอนไปโรงเรียน ที่ก่อนที่รู้ตรงนี้มีเห็ดหนังไก่น่ะ ตอนเรียนมาเห็นกัน กลิ่นหอม หมู่กันว่าได้กินเห็ดพี่ดาว เลยพากันเดินดู โอ้โห เห็นหงายท้องพะวอพะแว่ ไอ้ขาว ไอ้ขาวพะวอพะแว่ ไม่ใช่หงายท้อง <laughs> นี่จ้ะ อีกกลุ่ม ก็เลยกดรู้จุดเริ่มต้นที่ว่ารู้มีเห็ดหนังไก่ตรงนี้ แต่สมัยเรียนภาษานอดกันอยู่ โอ้ย ตาฟางหลายพี่น้องเอ้ย ย่าเห็นแต่ว่าย่าก็จับไม่ถูกเลยทีนี้ ย่าเห็นดอกเห็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าพอนั่นก็ไม่ถูกเห็ด ว่าเจ้าของไม่ถูก อันเห็ดแล้วก็อีกหมู่นึงพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจ้ะ ขยับที่กันเด้อ นี่จ้ะ แล้วก็มาทางนี้ นี่ดอกน้อยๆ ดอกแต่ว่าก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่ นี่จ้ะ ดอกไม่ใหญ่ แต่ขาแข็งอยู่ โอ้ย เสียดาย ชนไม้ หัวชนไม้เด้อพี่น้องเด้อ หัวชนไม้ไว้ มีแต่ไม้ จ้ะ เก็บเห็ดใส่ตะกร้ากันจ้ะ เดี๋ยวว่ากันเด้อจ้ะนี่ เอาไปทำบ้านก่อน เพราะมันไปเจอไฟเจออะไร เพราะมันนั่นเครื่องตา เผื่อขึ้นนี่ทำไม่ได้ดอก ย่า ตายังไม่เห็นผล <laughs> ยังเคืองมองอะไรไม่ถนัด เห็นอยู่แต่ว่ามันก็เหมือนฝ้าน่ะ แล้วก็ไฟอันฟันมาจากเขาก็จี้ ตรวจสุขภาพฟัน เขาก็ขูดหินปูนดึงอะไรดึงก็เสียไป 1,000 กว่านั่นแหละ 1,000 กว่าก็เป็นเงินเองก็ 3,000 กว่าเนาะ เดี๋ยวไป ลองหาต่อกันอีกจ้ะ ไกลครับ อันนั้นเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะ เห็นดอกนี้ดอกแรกจ้ะ นี่ บ่ได้ซิดจ้ะ โอ้ย เห็นดอกนี้แล้วก็ไป นี่อีกจ้ะ ให้คุณปู่นั่งเก็บรอย่าจะเดินดู ให้คุณปู่เก็บรอ Kanskje oppe her oppe kan du oppe
Oppå ryggen der.
เออ snart etterpå.
Jeg skjønner.
โอ้ den er โอ้ย jeg så ikke den. <laughs> เออ ใช่ละ Peter far kjempeflink.
La meg ordne.
Ja, jeg tar med.
Åh.
นี่เป็นฟันเลยนี่โอ้หนามืดพี่น้องเวียนหนาไปพี่น้องให้คุณปู่ตัดรอเดินดูตั้งนี้จ้ะก่อนที่เลี้ยวกลับบ้าน หากลับบ้านจ้ะมือตานี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดจ้ะนี่อุ้ยนี่มานี่จ้ะนี่เปิดไฟให้คุณปู่เห็นดานี่จ้ะนี่อีกจ้ะโอ้โอ้นี่พี่ตาปา
Mhm.
นี่จ้ะมายุนนะฮาฟราโอ้ den er også der også. นี่เขาไหมโอ้นั่นนี่จ้ะ
Ok.
เออนั่นน่ะนี่แล้วก็เขาไม่ฮิตนะล่องทำไมเวเย็นเลยทำไมลิ้นยัน บอกคุณปู่ว่าเป็นสายมานี่นี่จ้ะที่ยาเห็นมานี่นี่นี่เขาไม่ฮิตนี่จ้ะพี่น้องเป็นสายมานี่จ้ะนี่ยายเก็บเองนะนี่ยายเก็บเองนะจ๊ะนะต้องค่อยว่ากันของยาไม่ตัดดินคือเก่าให้คุณปู่ตัดของแกะยาเก็บเอาเลยจ้ะไปนั่งตัดอยู่บ้านเถอะจ้ะอีกดอกนึงนี่เดี๋ยวเปิดยาดูเลยนี่จ้ะความที่พี่น้องความที่มองหายากจ้ะดูเถอะนี่นี่จ้ะดอกก็ <laughs> มันเหมือนกันเนาะนี่อีกยาเก็บไปเมื่อกี้ก็ยังไม่หมดเลยนี่จ้ะ Vanskelig for se เนาะจะพี่น้องหาดูกันตะโกดา
Her? Hvor?
อืม
Her er ingenting.
Nei, jeg ser alle det pukke.
Og
Ingenting der. อืมพี่น้องอันเนี้ยของยาดาของคุณปู่งามดีเดินมาป่านี่ป่าทางป่าได้ดอกเยอะจ้ะบวกนี่ได้ดอกเยอะนี่เลยให้คุณปู่เก็บไปสองดอกตะเกียโอ้ยแต่เบกนะอีกทาไปไปอืมข้าเจ็บไปเถอะข้าฟินติ๊กเนาะของคุณปู่ได้หลายอยู่จ้ะอันนี้คือของยาตอนนี้อันเนี้ยจ้ะสองเถาของคุณปู่งามอยู่ นี่เราก็เริ่มลงไปหาตามทางกลับไปบ้านไปหารถเลยจ้ะ เราหาแค่นี้ก็ในบ้านเนี่ยออกกำลังกายกันเฉยๆ ไปจ้ะเดินกัน นี่อีกดอกนึงใช่ไหมไม่ใช่สาลาย พี่น้องเอ้ยกลับมาก็เห็นหมองเก่าหมองเคยเอาตอนใต้ไม้ นี่จ้ะเอาจักหน่อยกันแก้เหนื่อย ดอกไม่ใหญ่ แต่ก็นั่งเก็ดเด็ดเอาแก้เหนื่อย แก้เหนื่อยแก้เหนื่อย ไม่ตัดเหมือนเดิมไปตัดที่บ้าน ดึงเอาเลย แค่นี้พอแล้วจ้ะนี่ไว้เป็นเชือก น้อย ไม่เปิดดูหรอก มืดตาแล้ว มัน เห็ดมันปูจ้ะ เดินมาดูที่เก่าเห็ดมันปูป่าเก่า ทางลงกลับบ้าน ได้ดอกนึง ดอกน้อยมันมั้งมันดอกแตก มันแตก ได้ดอกนึงก็เพิ่มกันไปเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ย่าดาวมาหาเห็ดเอ้ซ้ำเจ้าของเองจ้ะ ได้สองดอกเท่าๆ สองดอกเท่าๆก็เอาเนาะ อีกจ้ะใช่ไหมใช่ใช่แล้วเนาะ ใครก็เอาเนาะ จ้ะ ก็ได้ไปพัดเนาะ ขายไม่ได้ละลาแล้วจ้ะ คุณปู่ไม่ไปขายให้แล้ว มันลาแล้ว เอากินเอง หาดูไปเรื่อยจ้ะ มาเก็บ เห็ดซ้ำเจ้าของพี่น้อง เก็บเห็ดซ้ำเจ้าของก่อนหิมะจะลงเนาะ มองยาเคยเก็บทิ้งไว้ดอกหน่อยมัน จ้ะ อีกมองนึง มองเคยเก็บนี่แหละเดี๋ยวไปดูไอ้เห็ดหนังไก่อีกทีนึง เอานะเห็ดมันปูสักก่อนจ้ะ นี่คือจะรอบสุดท้ายแล้วแถวนี้ได้มาเก็บซ้ำ จะไปซ้ำมองอื่นอีกเนาะ ซ้ำไปเรื่อยๆหมายมองจ้ะมีดอกงามอยู่ ไปจ้ะแงะเลยมานี่ รีบคำละ ตาฟัง นี่พี่น้องเอ้ยจะเดินกลับบ้าน เดินมาเลาะมาดูมองเคยเก็บทุกปีไม่เหลือเลย บางคนพาเพื่อนมาเก็บแล้ว เอ้า <laughs> โผล่บกตรงนี้คุณปู่ ลูกข่าวว่ามีคนพากันมาเก็บตรงนี้แล้วจ้ะ ตามเอาเนาะก็ได้แค่นี้แหละจ้ะ เดินวนหากันละ ไปต่อกันจ้ะ เดี๋ยวเราเห็นแวบๆอีกอยู่ หนูเคยเก็บนี่แหละ โอ้ยตายหยาเหลือเกิน ดอกไม่ใหญ่ดอก อันนี้ดอกน้อยก็ ลูกค้ามีอยู่จ้ะ ก็เอาไปเพิ่มกันนะ แล้วเห็นแวบตรงอีกดอกนึงจ้ะ หญ้ามันรกก็ยังงี้เดี๋ยวพี่น้อง เอายากจ้ะเห็นหายาก แล้วก็ดอกมันไม่ใหญ่ดาปีนี้เห็นอีกดอกนึงตรงเอาดอกนี้ก่อนเนาะ พี่น้องขาปุ๊ปุ๊ โอ้ยเนาะ ยิบแล้วก็เอาซะ ขาปุ๊ปุ๊ดอก เห็นอีกตัวนี้แวบๆ เห็นแวบๆไปเรื่อยเนาะ เอ้ย ขาปุๆก็เอา ดอกบานๆ ขาปุๆจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตาแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้เนาะ มันมืดตาแล้ว เดินประมาณ2ชั่วโมงแล้ว คุณปู่บอก ว่าจะมาเดินจัก3ชั่วโมง แต่มันก็มืดตา ป่ายังไม่หมดดอกจ้ะ ก็เลยจะกลับบ้านก่อน แล้วมันมืดตาเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติชม จ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า นี่จ้ะของแถมพี่น้อง แถมเด้อจ้า บอกลาพี่น้องแล้ว เดินกลับบ้าน เลยแวะนิดนึงตามทางจ้ะ ของแถม ของแถม แถมให้เนาะ ได้ชื่นใจ ตามทางกลับบ้านนี่แหละ นี่อีกดอกนึงจ้ะ ลัดดงพงไพรมาได้ เห็ดมันปูน้อยจ้ะ เอาสักก่อน สิกลับบ้านแล้วเนาะ เก็บเอาหมดจ้ะ นี่ไหม เห็นยังไงเอาหมดแหละตอนนี้